ที่ให้กำลังใจแม่หมอแม่หมอก็อยู่น้ำกำลังใจนี่แหละทุกมื้อนะ อายุมันขวัญยืนก็อยู่น้ำกำลังใจนี่แหละใครสิเว้าหยังก็สร้างไม่ได้สนใจใครสิเข้าใจไม่ได้ก็สุดแล้วเนาะมาว่ากัน เรื่องของบุคคลว่าซั่นซะ คนเฮาคิดในแนวคิดก็บ่คือกัน คนหนึ่งคิดในแง่ลบ คนหนึ่งก็คิดในแง่บวก หวานหวานนุ่มๆก็คิด <laughs> ออกรถก็เหม็นมาจวกจวกเว้าใส่ไม่มน <laughs> ไม่เว้าในใดเว้าความจริง เว้าความจริงกับ ยังหาเรื่องเว้าในนั้นให้เว้าในใดเว้าความจริงก็เว้าความจริงไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> โอ้ยสิหาเว้าอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องครอบครัวตัวเอง จะซื้อยังก็ซื้อใครอยากขี่ก็ขี่รถเนาะ เรื่องตัวเอง บ่ได้ไปลักของไผบ่ได้ไปขโมยของไผ เนาะ แล้วก็บ่ได้ไปยืมไผมาขี่ จะให้เว้าได้ใดเว้าความจริง เว้าไปยืมเขามาขี่บ่หรือว่าไปไหนมันก็บ่เข้าใจได้ ไผใส่ยืมรถใหม่ๆนะเขาใส่ยืมมีดอกไม่ใช่กล้ายืมอยู่ในบ้านมันมีไผยืมรถไผได้ บ่กล้ายืม สมัยกูมือนี่คำที่ว่ายืมน่ะมันบ่มีแล้ว กูมือนี่ มีแต่ซื้อ แต่พักหญ้าอย่างนั้นก็คือเขาซื้อ มีแต่เพื่อนแม่มอนน่ะมีพักมีนั่นมีนี่นะขอกินได้ แต่แม่มอนน่ะ บ่เคยขอใครกิน
กูขี่กูนี่อีหมอย
เป็นผักเป็นหญ้าเป็นมันนั่นมันนี่ นะแต่บักพริกประเด็ดเป็นนัวเข้ามาว่าซั่นจ้ะ
กูเห็นมึงขายอยู่อีภาคมึง
ตะกี้ขอแท้ ตะกี้ตะกี้ลูกไปขอเขามันเคยเว้าเนาะ
ตะกี้ลูกมึงปลูกผักอันพริกปลูกอัน
ยอมรับ บัดตะกี้มันอัตคัดอีหลี
ข้าวโพดมึงก็เก็บขายอยู่อีเป็ด
เฮาบ่มีเฮาต้องยอมขอกินเฮาบ่ไปลักของเพิ่นกินเนาะถ้าถึงบัดนั้นมาว่าซั่นซะอืม เอาเลยแม่งหยังวะ
เอ้ยตอแหลอีเถ่าตอแหลอีขอบคุณตอแหล
คือกูมื้อนี่ก็ได้กินได้อยู่เฉพาะเฮือนเฮาเนาะได้อิ่มได้ทุกมื้อกูมื้อนี่หั่นนะ ก็บ่ได้รวย อยู่แบบธรรมดา ว่าซั่นซะเฮามีปัญญาส่ำใดก็ใช้ส่ำนั้น
ลืมเหรอเตหมอย
ใช้ส่ำปัญญาเฮาใช้ส่ำเหือส่ำแฮงเฮาเฮ็ดหยังก็ได้ เนาะ
ตะกี้คือทายฤาษีดวงของเงินคนมาพาดากอยู่สัน
แม่นว่าเออสิไปเว้าในนั้นแนวนี้ บ่แม่นเด้ คนเฮาน่ะ ต้องให้กำลังใจกัน
อีเฒ่าว่าไปเรื่อย
ค้ำคูณไปค้ำคูณให้เพิ่นซ้ำเว้าต่อเว้าหยอกัน เจ้ามีเจ้าก็ครอบครัวเจ้า ข่อยมีส่ำนี้ข่อยก็ครอบครัวข่อย คนที่ด้อยกวนกลัวไม่ม้วนเนี่ยก็มีเยอะแยะ แต่เขาก็บ่ไป ดูหมิ่นเขา
นี่แต่เขาไปเฮ็ดงานเขาบ่ได้มานั่งขอทานคือสู
บ่ไปเว้าเหยียดหยามเขาบ่รังเกียจเขาเนาะ เห็นเพิ่นขอทานจับโอขอทานอยู่ในตลาดเขาก็ให้ ทานสำเฮาทานกินสำเฮากินศรัทธาของเฮาเนาะ
นั่นแหละอย่าไปหาขอ
ว่าซั่นซะ
บอกลูกมึงแน่ อีว่าสันซาอีอาก้อย
อย่าไปสั่งเลยอย่าไปรังเกียจคนจน อย่าไปรังเกียจคนที่ด้อยกว่าเฮา
เอา
ถ้าเจ้ารังเกียจเขาอนาคตเจ้าส่องบ่เห็นเลย
มึงก็รังเกียจสาวจ้อยสาวแอนั่นเด้อีเป็ด
มีมื้อหนึ่ง เกิดขึ้นกับเจ้าเลยมันสิเป็นจังไดแม่นบ่ล่ะ คนเฮาอนาคตเฮาส่องบ่เห็นมื้อนี้เฮาส่ำนี้
มึงลืมหรือบอกอีปอบ
มื้อหน้าเฮาแบบใดมื้อฮื้อถ้าเจ้ารังเกียจเขาอนาคตเจ้าส่องบ่เห็นเลยมีมื้อหนึ่ง เกิดขึ้นกับเจ้าเลยมันสิเป็นจังไดแม่นบ่ล่ะ คนเฮาอนาคตเฮาส่องบ่เห็นมื้อนี้เฮาส่ำนี้มื้อหน้าเฮาแบบใดมื้อฮื้อปีหน้าปีฮื้อมันสิเป็นแบบใด คนเฮามันมีขึ้นมีลง แม่นบ่คนห่างตกลงเป็นคนทุกข์ก็มีหลาย คนทุกข์นี่ กลายเป็นคนห่างก็มี แข่งวาสนาน่ะ
มึงสอนเจ้าของบ่อีเถ่า
แข่งบ่ได้พี่น้องแข่งเรือแข่งพายน่ะแข่งได้เนาะ
อีต่อแหล
อย่าเผามั่นใจตัวเองโอ้กูมีเนี่ยมึงทางกูสิตุก
อีเป็ดทางแตดมึงเอ้ย
อย่าเผามั่นใจอย่างนั้นน่ะ เขาส่องบ่เห็นอนาคตเนาะ ว่าซั่นซะ
อีผากลงตับลงปอดมึง
แต่มันสิเป็นอะไร มีมื้อนึง โรคภัยเข้าตัวเขาเจ็บไข้ได้ป่วย เอาเงินไปเป็นไปปัวซื้อชีวิตก็บ่ได้ ตายเห็นว่าคนรวยมันตายนะ
อีผีงีแตดมึงเอ้ย
มีเงินก็ซื้อชีวิตบ่ได้ถ้าถึงวันนั้นเนาะ
เราบริษัทไปเรื่องเรามา
กินหยังตา
เนี่ยว่าบุญอาหารเนี่ยที่เมื่ออื่นก็เลยเดี๋ยวคนนอนเลยเถอะ ร้านนั่น ไอ้ก็ก็จะ หาได้ลำไหน
มือกินกันข้าวปุ้นนะ
น่าไปซื้อซะสบายเลยนะ
ข้าวปุ้นน้ำงัวมือนะ เขาอีลุงเขาเห็นนั่งอ้นเรือกิน มันก็ดันเขา พอมันจะไปถอของนากินนะ ป้าเฮาเสียดายฮะกินเด้อของอันเอ้ยอ้นเรือกินกินอยู่แล้วค่ะมันอยากเป็นแบบนี้ละมันก็กินจังซั่น
เอาไอ้คน
ยังไหม
หามือกินข้าวปุ้นน้ำงัวน่ะเด้อีจ้อยมานั่งเข่า ถ้วยนั่นเขาว่าไปถอมาใส่ถาดให้มากินซะเขาว่านะเขาเรือกินเจ้านะกับไอ้ลุงนะ ป้าเฮาเสียดายอันเฮากินเด้อของเรือกิน
นี่ แม่งก็มันนั่นแหละ ชาตากนั่นแหละมันจะกิน
หิวเออ
ว่า
เขาก็ว่ากินนะแม่ถ้ามึงอยากก็กินตัวนี่แหละ
แบบมันเอ้ยเอ้ยคอนั่นนะแบบแล้วคนแบบเล่าใช่ไหมเล่าใช่ไหมนะ ไอ้เรื่องทอเจ้าคอกินอยู่ว่ะเห็นแล้วก็มาถือแท้เราอีกหน่อยละ เฮ้ยง่ายจ้ะ จริงๆก็คือว่ามันเนี่ยนะพอกินมันเสียดายดิ
เออมันเสียดายก็ให้เลยให้ไปกินถ้า
เนี่ย
มันบ่เรือบ่ละตัวให้คนกินก็ได้
มันบ่กินก็ได้บุญ ถ้ามันบ่ขอกินเขาก็สิให้มากินนั่นแหละ
บ่แม่ มันบ่เรือบ่ตัวเห็ดไปกินนะมันจัง
เรือเขาก็บ่ให้กินเพราะว่าคนยังบ่ทันกินหมดคนเพื่อนยังไม่ได้กินหมดว่าซั่นซะถ้าไอ้น้อยยังไม่ได้กินถ้าบ่
เอาขอกินไก่ตัวตัวตัวมันคอแหละเขาจะตัวใหม่กินเราเอาไปกิน
เออ ก็ให้ก็มันขอกินนะ
เรือบ่ตัวเห็ดไปกินนะมันจัง
เรือเขาก็บ่ให้กินเพราะว่าคนยังบ่ทันกินหมดคนเพื่อนยังไม่ได้กินหมดว่าซั่นซะถ้าไอ้น้อยยังไม่ได้กินถ้าบ่
เอาขอกินไก่ตัวตัวตัวมันคอแหละเขาจะตัวใหม่กินเราเอาไปกิน
เออ ก็ให้ก็มันขอกินนะ
ก็ให้มันด้านจับสองจับก็บ่ได้บ่เห็นว่าก็ได้
โอ้มันเต็มถ้วยอยู่นะแม่ มันเต็มถ้วยอยู่ ถ้วยลูกใหญ่อืม
มันก็กินบ่
ของที่เรือก็ดูแม่นว่า
เมื่อยครับก่อน แต่ว่าสันว่าซี่พี่น้องลูกหลานเอ้ย เราใส่นั่นนี่เนาะ เดี๋ยวเห็นเห็นนั่นเห็นเห็นนี่เบา ก็ที่เม่นเบามีประโยชน์อย่างไรไร้สาระ รถไฟไฟจะขี่ก็ขี่ไม่ได้เป็นอย่าง ของอยู่ในเฮือน ไม่ได้ห่วงไม่ได้ขี่ที่อย่าว่ารถคนนั้นรถคนนี้ รถแม่ลูกขี่ก็ได้รถลูกแม่ขี่ก็ได้รถว่า คือเสือคือกัน ก็จะให้แล้วก็เป็นยัง ของแถมข่อยเนาะก็จะให้บ่เป็นนุ่ง เสือผู้ชายเขาหนุ่งมันคือ
รู้ได้กินเก่า
แล้วที่ว่ามีประโยชน์อย่างแบบนั้นคนเลยจะหัว
ไปแม่ไปใส่ของไทย
แล้วบางคนสิว่าก็เว้า
ไปต้องกินซ้ำ
ไปเสือขาวว่ามันคือแพทย์คือหมอ คือดอกคืออย่างไร บ่บ่สุภาพบ่นุ่งแบบนั้นนะ มันนุ่งแบบนั้นบ่สุภาพเลยไปเสือขาวสินไหมน่ะ ถ้ามีเรื่องมาบอกฉันเจ้านุ่งไปได้มันงามนะ ไร้สาระ เพราะว่าคนสมองต่ำ ว่าแบบนั้นเป็นคนสมองดีเขาว่าแบบนี้เนาะ แล้วคิดต่ำๆใจโบ
ใจบ่บอด
คนใจโบ นอนกับมันใส่อยากเว่าเลยเนาะ ก็เลยมานั่งกินกาแฟนี่
อยากบอกแต่โดนแล้วอีปากสมัดแจ๋
เลยเนาะ ช่วยกาดเราเนาะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเรา
เคยมึงนั่นละ
เราเห็นสมมติเปียกมันกินกาแฟใส่น้อง ว่าเพื่อนเรื่องคอมเมนต์พร้อมนะ พวกใจบอด
ปอบทั้งนอกแตกมึง
ใจบอดเนี่ยมันคอมเมนต์เนี้ยมันคอมเมนต์แนวดีๆ เจ้าเนาะนี่นั่นนี่นี่ที่ที่กันบอกเขาในเฮือน รถล้านพาหนะก็จับอะไรก็ ครอบครัวเจ้า เขาไม่ได้ที่นะ ลูกจะขี่ขี่ตะวันเดือมาเดี๋ยวลองรถใหม่ดูแล้วเมื่อวานลูกชายก่อน แล้วลองรถใหม่ดูแล้วเมื่อวาน เนอะลองมารถใหม่ลองกับทีมอนแล้วรถใหม่เนาะ
ขี้ที่บ่ขี้ที่ปฏิบัติคือบ่ปอบ
ลองไม่นั่นลองไม่นี่โอ้ย มัดคำสิว่าเขาว่า ลองไม่นั่นลองไม่นี่โอ้ย มัดคำสิว่าเขาว่า เขาที่ข้างเขาเรื่องอะไรสละ
มันคาดว่าไปแต่ละมึงก็มานั่งต่อผม
นี่มันต้องต้องต้องเด้ออ่านเด้อผิดมันมอนเด้อ ต้องไปมอนน่ะมีคนเล่นเบากระจกงามอ่ะ ท่านว่าผู้ใดก็มักมวนคือกันจะได้ยินดีๆได้ยินแนวมวนๆได้ยินแนวดีแต่ว่าแม่นเบาสมองบ่ดี นั่นบอกคนดีแต่คือบ่แม่นได้ดีมากอะ คือแม่นบอกแขวนขับรถไปใส่รถสิบล้อให้ขับรถลูกคลอง ท่านคอยสาบมันก็ป้อยจะตายจะดีบอกจะม้วนมันโหใจในหัวเจ้า
เฮ็ดยูทูบมันก็ธรรมดาละอีเปรต
ถ้าถูเด้อขอให้ครอบครัวเจ้าแพ้เป็นไปให้เจ้าตายที่พาไปบอดเอ้าข่อยบอกไปเนี่ยจะมักบ่ จะมักจะบอกข่อยบอกไปนี่อันนี้แม่มอนบอกพวกสัมพอเม่นมาเด้อพี่น้องเด้อ เม่นมาบ่ดีนะพวกใจบอดนะแล้วท่านครับเนาะ ไปมีอะไรยินเนี่ยนะ เขาได้รถใหม่ไปจากศาสตร์จากแสงเขาเขาไปแลนสลดทิพย์ดอกให้เขาแลนรถลงพอง บ้าเพี่นะบ้า สมองต่ำเขาว่า มายังไม่ได้คิดไปนั้นสมองมายังมันดีอันนี้มนุษย์สัตว์มาเกิดอีพวกมันมันเม่นมาเนี่ยเด้อสิบอกให้จ้ะ
มันบ่มีไผคิดกับได้ คำสาปแซงคำปล่อยก็ออกจากปากมึงเองอะไรอีปอบปอบ ปอบลงแตกมึง
แต่ว่าเราคนสินธรรมคนมาว่าให้ไผ เอ้ยไม่พูดจะมาเล่าให้มันเป็นพระเตเมสิบอกให้เด้อ มันเป็นพระอิทธปูน
มึงเป็นพระเตค่อยปอบ
จึงจะตอบก็คือจะตอบได้เนาะ ก็ให้ให้ก็ให้คนจะเล่าให้หัวก็หัวนั่นบอกละ เรานิทานแต่เราแค่ห้าอยู่มันก็หัวได้เนี่ยนะ ไม่เอาให้ให้มันก็ยังให้อยู่ คนตกอีกอะ
หน้าวายหลังหลอกกิ้งปอบ
คนตกทำอีกอะ
ปอบนอแตกมึง